สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อนันทนากองสูงเนินนะคะ หรือเด็กๆจะเรียกสั้นๆว่า Teacher ตีก็ได้ค่ะ ในปีการศึกษานี้นะคะ Teacher ตีก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลเด็กๆชั้นอนุบาล2/1ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher ก็จะพาเด็กๆไปสำรวจโรงเรียนของเรากันค่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ตาม Teacher มาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเดินเข้ามานะคะ เด็กๆก็จะพบกับอาคารแรก นั่นก็คือ อาคารหนึ่งหรืออาคารเซนต์แมรี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหอประชุมของโรงเรียนเรานะคะ ขยับมานะคะเด็กๆ ก็จะเป็นอาคาร2หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า อาคารเซนต์แอนโทนีค่ะ ตรงข้ามกับอาคาร2ก็จะเป็นห้องสหกรณ์ของโรงเรียนเรานะคะเด็กๆ ใกล้ๆกันก็จะเป็นโรงอาหารสำหรับเด็กๆค่ะ ตรงเข้ามาด้านในก็จะเป็นหอประชุมเพิ่งสร้างใหม่นะคะเด็กๆ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ขยับเข้ามาอีกนิดก็จะพบกับสนามเด็กเล่นของเด็กๆนั่นเองค่ะ และนี่ก็คืออาคารเรียนของเด็กๆในปีการศึกษานี้นะคะ นั่นก็คืออาคาร3หรืออาคารเซนต์เทเรซาค่ะ ตรงข้ามกับอาคาร3ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กๆนะคะ ติดกับสระว่ายน้ำก็จะเป็นโรงอาหารค่ะ และตรงเข้าไปด้านในก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ ขยับไปอีกนิดนะคะ ก็จะพบกับสนามกีฬาค่ะ ซึ่งบริเวณด้านข้าง ได้ปลูกต้นไม้และดอกไม้ไว้สวยงามมากเลยค่ะ โรงเรียนของเรากว้างขวางใหญ่โตใช่ไหมคะเด็กๆ ไว้เราพบกันวันเปิดเรียนนะคะ บ๊ายบาย